สามศูนย์ศูนย์สาม
มันอยู่มอเตอร์ไซค์ข้อยเนาะ ไอ้มื้อวานแหมข้อยข้อยว่า อั่น มื้อมื้อมันออกสามศูนย์สองเลขลาวแหมข้อยไปแทงสองศูนย์สามข้อยบ่ข้อยบ่ได้ อั่น ข้อยบ่ได้กลับเนาะ
อืม
ออกคัก โอ้ยว่าว่าอันใดก็ใกล้ซุอัน แต่ว่าเวลามาของเจ้าของน่ะมันบ่ค่อย
หลายงวดแล้วที่บ่ได้ตาม
มันบ่ค่อย
จังงวดแล้ว
หลายงวดแล้ว
เพราะสี่งวดแล้วพี่เนาะ
บ่แม่นโดนเติบ
ถ้าปีใหม่มานี่บ่ได้ตามเทื่อเดะเนาะ
ตามแต่ห้าเจ็ดโอ้หกศูนย์สามหกศูนย์สองนั่นเด้
แม่นบ่
เออหกหกหกสองศูนย์เนาะตอนนั้นของข้อยมันออกหกศูนย์สาม
อืม
หกศูนย์สามมันออกสองเที่ยเนาะ
มันหกศูนย์เทื่อหนึ่งมันนั่น
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
บัดทีนี้ก็มาออกหกศูนย์สาม
อ่า
ก็วันเดียวกันเด้
บัดเดียวกันออกเลขตัวเดียวกัน
<laughs>
อ่ามันเฮ็ดเส้นคนแล้ว
อุบาทว์เนาะโอ้ยเลขก็ได้
ยามยามเราตั้งหน้าใส่คักมันปัดไปติ
ข้อยบ่ ผู้เขาเจ้านำตัวเก่าเขาเจ้าก็ถูกเด้
เอ้า อืม
ผู้เขาเจ้าว่า อั่น เอาซื้อตัวเก่าก่อนนะจั่งซี้แหม
อืมแต่ว่าผู้ถือก็ถืออยู่หั่นล่ะ
เนาะ
อื้อ
เจ้าทำบุญด้วยอิหยังบุ
ผู้ละยี่สิบสามสิบงวดคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้
เฮาว่ามันเฮาคักแล้วเขาเจ้าแฮ่งคักกว่าเราจักเขาเจ้าจั่งใดแต่ว่าส่วนมากเขาไปถามเขาเจ้าสิบ่ค่อยบอกเดะ
อืม เพิ่นแปลบ่
บ่บ่รู้เขาเจ้าย้านเขาเจ้าซื้อบ่ได้วะย้านมัน
มันดัง เขาเจ้าดังแล้วเดะ
แม่นย้านมันดังย้านมันนั่นแหม
เขาเจ้าดังเขาเจ้าก็ย้านตั่ว
ส่วนมากเขาเจ้าสิซื้อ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 ไว้หลายๆแล้วจะค่อยเขาไปถามจั่งค่อยว่าอั่นไปเบิ่งเอาบิลโลดจั่งซั้นแหม
อืม แล้วเบิ่งบักหลายหนึ่งติ
อืมจักสิบิลใดจักแม่นของแท้ของปลอมแม่นบ่ล่ะเราบ่ได้ฟังจากปากเนาะคันฟังจากปากเพิ่นนี่ไคอยู่
แม่นอยู่ เขาเจ้าย้านมันบ่นั่นแหล้ว แปลห่าลางคนก็บ่อยากบอกย้านเลขเคลื่อน
อืมย้านเรียกเคลื่อนไปจั่งซั้นนะเขาเจ้าว่าบ่อยากบอกอะนะ
<laughs> บอกก็บอกตัวอื่นพู้น
เออบอกบอกไปพอแล้วไปจั่งซี้นะเราก็บ่มั่นใจแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> เนาะ
แต่ว่าบัดเราไปถามมันว่าถูกอยู่ผู้อื่นไปถามแม่นบ่ล่ะมันออกมาแล้ว
อืม แม่นอยู่
บัดบอกเราบอกไปตัวอื่น
บอกตัวหนึ่งบ่
บอกเราบอกไปตัวอื่นตัวเพิ่นเน็กไว้คักๆตัวเพิ่นบ่บอก
<laughs>
บอกไปตัวอื่นพู้นนะ
อืม
บัดนี้เราเอามาลงช่องแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันก็บ่เข้าแต่ว่าคนผัดซาว่าเพิ่นถูกอยู่พู้นบัดนี้เนี่ย
<laughs>
แม่นบ่ล่ะเออมันก็จั่งซั้นก็มีเดะ
เพิ่นบอกใกล้เคียงข้ามไปกลับไปกลับมานั่นล่ะ
ฮะ
อาจจะบอกใกล้เคียงจั่งซี้นะ
ใกล้เคียงคันเรายับขึ้นยับลงมันก็ได้การอยู่
ผู้ ผู้เขาเจ้าเบิ่ง ผู้เขาเจ้าติดตามแบบว่าเขาเจ้าว่า อั่น อิห่าลางคนเขาเจ้าสิว่าผู้คนนี้บอกเลขนี้
อืม
ชอบอยากผิดแต้มหนึ่งจั่งซี้แหม
เออชอบไปผิดแต้มหนึ่ง
เออ มีขึ้นมีลงจั่งซี้เขาเจ้า
อ่า
เขาเจ้าสะ เขาเจ้าซอม ซอมนั่นนะ
อืม
เขาเจ้าวิเคราะห์นั่นนะ
เขาเจ้าซ้อมมันมันผิดแต่ละแต้ม
แม่น
แต่ว่าผู้บอกก็ถืออยู่ที่
อืม เขาเจ้าสิว่า อั่น เขาเจ้าสิ
คันเฮาไปถามเขาเจ้าก็ว่าเขาก็ยับลงแต้มหนึ่งอันเด้ที่ <laughs> เออ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ เขาเจ้า เขาเจ้าผู้เขาเจ้า
เออก็เป็นไปได้เป็นไปได้คือกันเพิ่นอาจสิบอกบ่ตรงปานใดแหม
ผู้เขาเจ้า บางคน บางคนมันก็บ่ตรง บางคนมันก็เคลื่อนตัวหนึ่งจั่งซี้
สมมุติเพิ่นได้มาห้าสิบแม่นบ่ล่ะเพิ่นอาจสิว่าห้าสิบเอ็ดเด้อหรืออาจสิว่าสี่สิบเก้าเด้อจังซี่ก็เป็นได้แม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่น
แต่ว่าตัวนั่นเพิ่นซื้อไว้แล้วเออ
<laughs>
เพิ่นจัดไว้แล้วจังซี่นะมักตัวใดงวดนี่
มักอันนี้แหล้วจ้า
ฝันบ่
บ่ทันฝันแต่ว่าคิดมักซื่อซื่อ
ฝันบ่ มักมักมักเลข
จ้า คิดมักแต่ว่า แต่ว่ารอ อั่น รอรอโค้งสุดท้ายได้ฝันก่อน มันทันได้ฝัน
บ่ฝันแต่ว่ามีเลขในใจแล้ว
แหม จ้า มีในใจแล้ว
อืม
อันนี้
ในใจแล้ว
จ้า
เอาผู้ใดย่างไปนะฮะ
อั่น ลูกยายมูล
อืมปานมาเฮาผู้ใดตกใจหมดโอ้เลขในใจบ่แม่นเลขฝันได้บ่
<laughs> บ่ทันได้ฝันอยู่
มีกี่ตัว
เลข เลขมักแหมจ้า
มีตัวใดแน่
นี่ล่ะ สองเก้าหนึ่งนี่
มีสองเก้าหนึ่งบ่
จ้า สิกลับไปกลับมาเอา
สองเก้าหนึ่งนะครับ
จ้า
สองเก้าหนึ่ง
นี่ล่ะสามตัว
กันตัดก็เปลี่ยนสองเก้าเก้าหนึ่งสองหนึ่ง
จ้า
เป็นสามคู่
ซื้ออยู่ในหั้นล่ะ คิดว่าบ่
ตัดเอาอยู่ในนี้เลยเนาะ
คิดว่าบ่พลาดดอกว่าซั้นก็แต้มหนึ่งผิดแต้มหนึ่ง <laughs>
ว่า มันสิบ่หลุดแล้วว่าเป็นเก้าศูนย์หมดหรือจังได
ส่วนมากมัน ส่วนมากมันสิเห็นบ่ มันเป็นแต่แต้มหนึ่งอยู่หั้น
ว่า
ยามใดก็ช่าง คันว่าหก
อ่า
คันว่าหกสองศูนย์ผัดออกหกสามศูนย์ไป
เนี่ยบ่มันตั้งใจบ่ให้มันถือซื่อๆบ่เนาะ <laughs> เริ่มจับจุดได้แล้วดิเนี่ย
<laughs> โอ๊ย อืม คันว่าตัวหนึ่งก็ไปตัวหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งตัดก็สิสองเก้าเก้าหนึ่งสองหนึ่งเนาะเด้อครับเด้อน้าเยาเพิ่นว่าเลขในใจเพิ่นนะครับสองเก้าหนึ่งตัดออกมาก็เป็นสองเก้าเก้าหนึ่งสองหนึ่งนะครับ
แต่ว่าบ่ทันได้ฝันดอก
ถ้าถ้าได้เป็นเลขฝันนะครับถ้าได้เป็นเลขฝันถ้าเลขฝันเนี่ยมาตามที่ฝันแต่ว่าจะไปฝันเมื่อมันออกเด้อมันเอาบ่ได้เด้
จ้า <laughs> มันบ่ทันติ
อืม
คันสิว่าไปเอาเลขคนอื่นมาลงบ่
แม่นโอ้ยช่วงนั้นคนเว้าคักเว้าแน่ที่ว่าจังไดก็ว่าเอาแต่ของผู้เอาของผู้นั้นผู้ของผู้นี้มาลงโอ้ยมันเออเอาไปเอามาแล้วมันก็สิเว้าหยังก็บ่ได้
โอ๊ย คนมันฝันเนาะ เรา บางเที่ยก็ไปตรง ไปตรงกับเขาเจ้าเดะ
อืม
ขนาดคนมันสิถูกนำกันบ่เนาะ
แม่น
แม่นบ่ซั้น
แต่บ่แต่มันก็มันก็บ่ถือไปคู่บ้านปานนั้นแหล้วเนาะ
เนาะ โอ้ห่าง
คนเฮามันมีสัมผัสที่หกบางคนก็ฝันได้บางคนก็นิมิตได้เห็นบ่ล่ะ
แม่น
บางคนก็ขึ้นมาก็ซื้อนี่มีเส้นเนี่ยมักก็ซื้อก็ออกมาดิล่ะก็เลยเป็นเรื่องใหญ่โตไป
เน็ต
หาว่าลอกเลียนแบบกันเรื่องมันเพิ่งๆมันเป็นธรรมดาเด้อครับเด้อนะครับ
แม่น โอ๊ย มันมันบ่ได้ไปสนใจเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
อืม
เบิ่งปานนั้นดอกเนาะ มันหลายสำนักหลายอันนั้นคักแท้
เอาแต่สิหลายคันบ่มักนี่
<chuckles> บ่
เฮาสิบ่กล้าลงทุนนำเลยคันเฮาบ่มัก
นั่นแหล้ว
แม่นบ่ล่ะ
คันสิว่าเราไปลอกเลียนแบบเขาเจ้าหวา
อ้าว
มันหลายแท้
บ่ล่ะก็บ่ได้ว่านั่นน่ะเฮาก็ของเฮานี่ล่ะ
อืม เราฝันเนาะ เราฝันได้
อืม
ก็เว้าไปตาม
เฮาฝันเฮาคิดมักเฮาจั่งค่อยลงทุนอันนี้ก็เฮามีในใจของเฮาเฮาคิดไว้หาเที่ยเฮาไปลงทุนไว้หรือเฮาไปซื้อไว้จั่งซี้หาเที่ยฝันดีกว่านั้นนี่แม่นบ่ล่ะมันเข้ามันฝันดีก็เป็นได้
นั้น แม่น ใกล้มื้อ ว่าอยู่ดอกไม้ก็ออก ออกสอง ออกสองดอกนะ
งวดว่างหั้นบ่
งวด งวดว่างหั้นดอกไม้ออกสองดอกก็เลยบอกเพิ่นว่าเด่นสองเด้อแม่ยศ
อืม
แม่ยศไปเอาเนาะ
อืม
จัดสองหกหกหกสองสองเจ็ดเพิ่นละ เลา เลามาแหมเลาว่าเด่นสองเด้อ บอกเลาเลาถูกหลายหนึ่งเด้อ
อืม ออกซ้ำ
โอ้ย <chuckles> ใกล้สิฮอดมื้อก่อน <chuckles> จั่งสิบอก
เออก็สิฮอดมื้อมาตามน้าเยาว์อีกนะครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ
อืม จั่งสิบอกว่าดอก
เพิ่นบ่แพงดอกย้านแต่ขี้คร้านมา
บ่ ดอก อั่น อิหยังก่อน ดอกมรกตออกดอกบ่อีหลีเติบบ่ออกเด้อจ้าอ้าย
ออกมรกตบ่โอ้ ออกสองดอก
สองดอกหั้น ดอกที่สามกำลังตุปุขึ้น
โอ้คนสิมี คนสิมีโชค
มีโชคนั่นแหล้ว
เฮ็ดหยังก็สิได้เฮ็ดหยังก็สิดีค้าขายก็สิเจริญรุ่งเรืองตัวนั่นน่ะ
<laughs> <laughs> เอ้า
คน
ปก ปกติมันบ่ค่อยออกเดะ บัดสิว่าเว้าเจ้าไปเบิ่งแหมนั่น
อืม บ่
อื้อ บัดสิว่า บัดสิว่าเว้าเล่นตั๋วนั่นนะ
ดอกมรกตออกอีหลีบ่โอ้เห็นแล้ว
นี่เห็นไป นี่ที่แรก
เห็นแล้ว
ที่แรกออก ออกดอกนี่เห็นบ่ งวดงวดว่าง
อืม
ข้อยก็เลยมาเบิ่งดอกนี่กับดอกข้างในนี่จ้ะ นี่นี่ดอกหนึ่งจ้ะสองดอกบัดทีนี้มาอีกนี่กำลังตุปุขึ้นนี่จ้ะ
อืมออกสองดอก อืมสิเป็นดอกที่สาม
จ้ะ
อืม
เลี้ยงมาเป็นสองสามปีแล้วเพิ่งจะออก
บางคนบ่ออกเลยเด้
บ่ออก
บางคนบ่ออกเลยเดี๋ยวมาเบิ่ง
นี่ล่ะค่ะ
นะครับอืมนายเยาเพิ่นว่าถือแน่นอนเพิ่นมักตัวนี้ล่ะสองเก้าหนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่งสองหนึ่งนะครับคันเราตัดออกมาเพิ่นมักตัวนี้ล่ะนะครับ
เอาไปใกล้มื้อก็
อืม
ฝันอีกจะพาพาเพิ่นมาเข้า
หาเที่ยเพิ่นมาเข้าฝันติ
จ้า
หาเที่ยเพิ่นเจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่นมาให้โชคเนาะ
จ้า
อ่าจังพี่น้องจังมาตามนำกันนะครับ เด้อกับพ่อเฮงบ่มีปัญหาดอกกับน้าเจ้าว่าแต่มาหานี่เพิ่นสาขานี้อยู่แล้วนะครับ สาขานักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนักลงทุนอยู่แล้วบ่ได้ย้านนะครับคันมีก็เว้าสู่กันฟัง
อืม
คันบ่มีก็ว่าบ่มี
ว่าก็ อั่น ผิดแต้มหนึ่งไปจั่งซี้ล่ะ
เออ
อาจจะ จะผิดขึ้นลงจั่งซี้แหม
ขึ้นลงน้ำแน่อย่างนี้ครับสองเก้าหนึ่งก็เป็นสองเก้าศูนย์น้ำก็ได้
สองแปดหนึ่งซี้
เออสองแปดหนึ่งก็ได้นะครับ
สองแปดหนึ่งซี้ อาจจะเคลื่อน
เนี่ย
นิดหน่อยจั่งซี้แหม
มันตัดให้เก้าหนึ่งก็เป็นเก้าศูนย์
เราก็
สองเก้าก็เป็นสองแปดอย่างนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่พี่น้องมักเด้อครับ เด้อนะครับ ทางช่องเขาก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับอ่ะพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขๆกันมาน้ำกันทุกท่านทุกคนนะครับอ่าขอบคุณนายเย้าพร้อมนะครับ เอาตัวมักมาให้อ่าเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนะจะมาพบกันในช่องเอ่อในช่วงที่เพิ่นฝันนะครับคันเพิ่นบ่ฝันก็สิตัวเก่านี่แหละนะครับอ้าวสุขๆกันหมันครับสวัสดีครับ